ให้มันไม่ผ่อนหน่อยนะครับนี่แขนนี่ ล้าไปหมดนะครับเวลาถือปืนวิ่ง ล้ามากนะครับเหนื่อยนะครับ เออก็นั่นแหละนะครับตอนไปฝึก <laughs> ทีนี้ก็ฝึกมาประมาณกี่เดือนนะครับฝึกอยู่ สาม วิชาการแปดเดือนนะครับฝึกแปดเดือนนะครับ ทีนี้ก็หลังจากฝึกเสร็จแปดเดือนเขาก็ไปไปฝึกภาคสนามนะครับทีนี้ฝึก อาวุธบ้างเดินป่ามั่งเนาะฝึกโรยตัวนะครับฝึกขึ้นฮอนะครับ ฝึกโรยตัวตามภูเขานะครับเขาจะมี ที่แรกเขาให้ไปฝึกโรยตัวตัวตามหอก่อนนะครับขึ้นไปหอแล้วก็โรยตัวลงมานะครับหออยู่ในกองร้อยนั่นแหละครับ ครูเขาจะทำหอไว้ก็ขึ้นไปข้างบนก็ใช้เชือก ใช้เชือกเนาะผูกข้างบนแล้วก็ค่อยๆโรยตัวลงมาข้างล่างนะครับเขาจะฝึก ทีนี้เวลาออกไปสนามก็ไปโรยตัวจากหน้าผานะครับ ไปผูกที่ต้นไม้นะครับ ผูกที่ต้นไม้ก็โรยตัวลงมาจากต้นไม้นะครับเป็นหน้าผาโรยตัวลงมานะครับก็ ปื๊ดนะครับโรยตัวลงมาก็ได้โอเคไปนอนในป่านะครับเดือนนี้ไปนอนในป่าประมาณหนึ่งเดือนไปอยู่ในภาคสนามเลยครับทั้งฝึกยิงปืนยาวมั่งฝึก สารพัดเนาะฝึกยิงปืนยาววิ่งยิงปืนสั้นนะครับ แล้วก็ฝึก ให้ไปนั่งฮอด้วยครับนั่งฮอเฮลิคอปเตอร์นะครับ เขาก็จะจัดคนประมาณ รอบละประมาณเจ็ดแปดคนนี่แหละนะครับก็จะมีครูฝึกอยู่ข้างบนเนาะมีครูฝึกอยู่ข้างบน มี นักเรียนนายสิบ นี่แหละนะครับก็เวลาขึ้นไปนั่งฮอนะครับ ประตูสองข้างก็จะเปิดครับเปิดไว้ เราเจ็บจับแค่เชือกนะครับ จับแค่เชือกไว้ยึดไว้ เวลาฮอมันวิ่งมันมันเอียงเนาะเหมือนเหมือนจะหล่นนี่แหละนะครับมันจะหล่นแล้วก็จับไว้แน่นๆเลยนะครับแต่ที่จริงเขาเขาไม่ไม่ได้เอียงขนาดนั้นเนาะก็หล่นจับแน่นเลยครับก็จะเห็นทิวทัศน์อะไรข้างล่างเนาะเวลาไปไปนั่งฮอ เอ่อต้องวิ่งขึ้นให้เร็วเนาะเวลาเขาฮอลงเนี่ย ปั๊บเนี่ยต้องวิ่งขึ้นเร็วๆเพื่อพวกที่อยู่ข้างบนต้องต้องลงมาเปลี่ยนนะครับเออก็ไปไป วนรอบเมืองขอนแก่นเดี๋ยวแถวๆนั้นก็เห็นหมดเลยนะครับ บินรอบวนไป ดูนั่นดูนี่ครับ บิน รอบรอบเมืองขอนแก่น ขึ้นฮอนะครับครั้งแรกเลยที่ได้ขึ้นฮอก็อยู่ในโรงเรียนนั่นแหละครับอยู่ในโรงเรียนตำรวจภูธรสี่นั่นแหละครับได้ขึ้นฮอได้ไป ขึ้นเครื่องบินนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยก็ รู้สึกตื่นเต้นดีนะครับตื่นเต้นและก็สนุกดีครับ แต่ก็เสียวเหมือนกันนะครับเสียวมันจะตกลงมาเนาะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างบน เครื่องบินนะครับแล้วก็ไม่มีประตูด้วยนะครับแว่นั่ง ไม่ได้นั่งแบบมนุษย์มนาเขานั่งกันนั่งแบบเปิดเปิดประตูไว้นะครับ ลมออกมา ลมก็ ปะทะเข้ามานะลมมันพัดเข้ามาเวลาขึ้นอยู่ข้างบนฮอปะทัดตัวตึ๊บตึ๊บตึ๊บกลัวอย่างเดียวคือเสียวนะครับเสียวก็ตกลงมานะครับ เวลาลงมาปั๊บก็รีบลงมาแล้วครับต้องรีบรีบวิ่งนี้ลงมาปั๊บก็รีบลงนะครับแล้วก็รีบวิ่งแล้วเพื่อนผลัดใหม่ก็ขึ้นไปนะครับ ก็ขึ้นไปแล้วก็บินรอบเหมือนกันนะครับเพื่อนผลัดใหม่ก็วิ่งบินรอบเหมือนเหมือนกับ จนครบนั่นแหละครับจนครบ ร้อยกว่าคนนะครับ ทีนี้ก็ ช่วงกลางคืนก็จะมีกิจกรรมนะครับกลางคืนก็จะมีกิจกรรมเขาก็ให้ไป นั่งรอบวงกันนะครับ ช่วงบางช่วงก็น่าสนุกครับสนุกสนุกเหนื่อยก็เหนื่อยครับสนุกก็สนุกครับ เขาก็จะให้ มาอยู่รอบวงมาคุยกันนะครับครูฝึกก็จะมีวิธีการเนาะให้เราผ่อนคลายนะครับ ใครถนัดร้องเพลงก็ไปร้องเพลงให้ฟังนะครับใครถนัดไอ้ลำก็ไปลำให้เพื่อนฟังนะครับ แล้วก็มีประกวดชายงามด้วยนะครับประกวดชายงามคือ ใส่แต่กางเกงในเนาะครับ เขาแต่ละ แต่ละ กองร้อยเขาจะคัดคนออกไปครับลุงก็เป็นคนหนึ่งที่เพื่อนถูกคัดออกไปถูกคัดให้ไปประกวดชายงามครับในเพื่อนกันนะครับ แล้วก็ ไปดูนะอยู่หน้าแถวเนาะ ไปดูหน้าแถวเขาก็จะ จะพูดได้ไหม <laughs> มันจะอันนั้นหน่อยนะครับของ ใส่กางเกงในครับเอาไว้อวัยวะภายใคร เนาะนั่นแหละครับจะได้ที่หนึ่งนะครับเนาะที่หนึ่งเนาะจะได้ที่หนึ่งเขาก็มีรางวัลอะไรให้ตามภาษานั่นแหละครับเออประกวดใคร นั่นแหละครับเนาะ มันก็สนุกสนานกันไปเนาะ ตามภาษาผู้ชายนะครับ แต่ดื่มเหล้าไม่ได้เขาไม่ให้ดื่มนะครับตอนกลางตอนตอนเข้าป่านะครับตอนเข้าป่า ก็จะมี นอนเออแต่ก็มีช่วงทดสอบจิตใจด้วยนะครับบางทีก็ทดสอบจิตใจ ช่วงทดสอบจิตใจเขาก็จะให้ไปเข้าไปใน ใน